คำสอนหลักของพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงเน้นในเรื่องของกฎแห่งกรรมนะครับ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว หรือตรัสว่าเยนะกตังตัสเสวโหติ แปลว่าใครทำใครได้ ปัญหาทั้งหลายที่เกิดขึ้นล้วนแล้วแต่มีเหตุมีปัจจัยมีที่มานะครับ เหตุนั้นก็คือ กรรมที่เราทำไว้ จะในอดีตก็ตามนำมาสู่ปัจจุบันล้วนแล้วแต่อยู่ที่กรรมคือการกระทำผลที่เกิดขึ้นมาก็มาจากเหตุ หลวงพ่อชาได้สอนนะครับว่าความคิดจะนำไปสู่คำพูด คำพูดนำไปสู่การกระทำ การกระทำทำบ่อยๆเนี่ยจะนำไปสู่นิสัย นิสัยก็จะนำไปสู่พฤติกรรมนะครับ พฤติกรรมเนี่ยจะนำไปสู่ชะตาชีวิต เพราะฉะนั้นคนที่ทำกรรมชั่ว ตั้งแต่คิดชั่วพูดชั่วเนี่ยแล้วก็ทำชั่ว ไม่ต้องไปดูหมอดูที่ไหนนะครับ สามารถพยากรณ์ได้ เพราะเขาจะมีพฤติกรรม หนึ่งในพฤติกรรมของมโนกรรมที่คิดชั่ว เขาก็จะพูดชั่ว ได้แก่การพูดโกหกพกลม โป้ปดมดเท็จ ซึ่งเป็นหนึ่งในวจีทุจริตนะครับ พูดเท็จนะครับ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ โดยเฉพาะพูดเท็จเนี่ยก็มีกรรมและก็กรรมหนักด้วยนะครับ พระพุทธเจ้าตรัสว่านัตถิอาการิยังปาปัง มุสาวาทิสสะชันตุโน แปลว่าคนมักพูดมุสาเนี่ยจะไม่ทำความชั่วไม่มี สามารถตรวจสอบกันได้ ก็ดูให้เห็น ดูให้ชัด ดูให้เป็น ใครก็ตามแต่ที่มีปกติพูดชั่ว ก็มาจากความคิดชั่ว ความคิดเหมือนติดกระดุม กระดุมเม็ดแรกถ้าติดผิด เม็ดต่อไปก็ผิดหมดฉันใด เพราะฉะนั้นคนถ้าคิดชั่วก็จะพูดชั่ว ได้แก่การพูดโกหกพกลม เหตุนี้แหละครับ พระพุทธศาสนาเน้นเรื่องกฎแห่งกรรม หลวงตาแพรเยื่อไม้ได้ร้อยกรองเอาไว้นะครับว่า ชีวิตมิใช่เทวดาจะมาอุ้มสม มิใช่พระพรหมจะมาเสกสรร มิใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือจันทร์จะมาดลบันดาลให้เราชั่วดี แต่กรรมคือการกระทำเท่านั้นที่จะลิขิตชีวิตของคนจะยากดีมีจนก็สุดแต่วิถี กฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วแล้วก็มีแต่เลวระยำ เพราะฉะนั้นคนที่พูดชั่วเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าจะไม่ทำความชั่วเป็นไม่มี ดังนั้นเรื่องราวอะไรก็ตามแต่ที่เกิดขึ้นอย่าไปโทษคนอื่นนะครับ นักปราชญ์ท่านบอกว่า อย่าไปโทษไท้เทวายักษาผี อย่าไปโทษที่ภูผามาข่มเหง อย่าไปโทษใครไหนอื่นให้ครื้นเครง โทษกรรมเองทำไว้แต่งให้เป็นครับ